พวกเราจะเป็นแฝด
แฝดนรกเรื่องเล่าระเบิดดวง คู่แฝดนรกที่จะทำให้นรกเป็นแค่ชื่อน้ำพริก
นางมีมาดสุขุมนุ่มๆเย็นๆคูลๆพวกโลกสวยมาเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ไปโตที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ เหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รัก ก็หาไม่สิโง่ อาจจะเกิดเหตุการณ์ศัลยกรรมต้องยันหี สันดานไม่ดีต้องยันหน้า
แต่มีลำแสงของความร้ายพุ่งออกมาจากดวงตาของนาง
ด้วยเครื่องด่าที่ทรงอานุภาพ
สารในควายไม่สึกสักเรื่องจะตายมี แกเชื่อฉัน ถ้าแกเลิกตอแหลได้อ่ะโลกของแกจะสดใสมากอ่ะ
เรื่องเล่าระเบิดดวง
5 4 3 2 1 action
เรื่องเล่าระเบิดดวง
เรื่องเล่าระเบิดดวง
สวัสดีค่ะ รายการที่เพื่อนๆชนีศรีสยามกำลังแหกเนตรรับชมกันอยู่ขณะนี้ คือรายการเรื่องเล่าระเบิดดวงของ Channel I Like แจมดวงที่มีสโลแกนว่า I Like แจมดวง ดวงสนุกจุกๆ แน่นๆ และแม่นเหมือนตาเห็น
อาจจะฟังเวอร์วังไปนิด แต่ถ้าจะบอกว่ารายการเล่าเรื่องระเบิดดวง เป็นการทำนายดวงในรูปแบบการเล่าดวงครั้งแรกของโลก แต่มันก็ประมาณนั้นจริงๆปะ เพราะปกติรายการดูดวง คนที่ออกมาพูดก็คือหมอดูนั่นแหละ แต่พวกกูไม่ใช่ไง พวกกูเป็นแค่นักเล่าดวงเฉยๆดูดวงใครไม่เป็นหรอก หรือมึงดูเป็นละยอย
อย่างกูน่ะเหรอ ดูอยู่อย่างเดียวคือ พวกเราจะเป็นแฝด
แฝดนรกเรื่องเล่าระเบิดดวง คู่แฝดนรกที่จะทำให้นรกเป็นแค่ชื่อน้ำพริก
สวัสดีอีกครั้งค่ะ กูอีออยไฟระเบิด
สวัสดีค่ะ กูเอียนเต้าระเบิด
หัวข้อที่เราสองคนจะมาระเบิดดวงให้เพื่อนๆฟังใน EP นี้คือ ราศีเกิดเปิดฉายานางมารร้าย
นางมารร้ายกลุ่มแรกคือชนีศรีสยามในราศีเมถุนตุลและธนู ผู้มากับฉายานางมารร้ายขั้วโลกเหนือ
แค่ได้ยินฉายา กูก็หนาวจนขนลุกซู่ชูชันไปหมดแล้วมึง
คนลุกเพราะหนาวหรือปวดขี้ใครเพื่อนนอน
นี่ก็ไม่หลับหมุกกูหน่อยนะอีห่าล่า
เอ้าคุณนี่ตบมุกให้มึงแล้วเนี่ย ไม่หาหรอไม่เป็นไรกูไม่ได้มาขายหากูมาขายความแม่นและความแซ่บเวอร์
ถูก งั้นเรามาพูดเรื่องแม่นๆกันต่อ ฉายานางมารร้ายขั้วโลกเหนือ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ แต่เป็นเพราะชะนีสามราศีเนี้ย นางมีมาดสุขุมนุ่มๆเย็นๆคูลๆพวกโลกสวยเหมือนเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ไปโตที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
พวกนางจะใส่สะกดคำว่าตอแหลเป็น เวลาจะมีเหตุการณ์ที่จะต่อกับเขาบ้าง ก็จะตอแหลไม่เนียนนะจนกูอยากให้แม่งเรียนใหม่จริงเลย
ถ้าสังเกตดีๆนะคะชะนีกลุ่มนี้จะมีสองเสียง เสียงแรกคือเสียงปกติ จะเป็นนางฟ้านุ่มๆ soft ๆเหมือนแดกน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปแทนน้ำอะ
แต่เวลานางโกรธหรือนางไม่พอใจเลยมากๆ เสียงของนางก็จะเป็นเสียงสองเทียนเยือกเหมือนนางอมน้ำแข็งขั้วโลกไว้ในปากงั้นละค่ะ
น่าสงสารพวกนางเนาะยี่แอน แดกทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่ม ทั้งอมน้ำแข็งคนโลกเหนือไว้ในปาก
มันก็แค่เปรียบเทียบไหมละมึง มาเราต่อทีนี้ทั้งสามราศีนี้นางจะไม่ใช่สายบูเลยไม่ชอบฟันฟันอะไรกับใคร เวลานางโกรธหรือนางอยู่ในโหมดนางมารร้าย นางจะเป็นนางมารร้ายที่พยายามควบคุมสติไม่ลื่นไถลสไลเดอร์ เช่น เวลาถ้านางโดนตัวผู้เท หรือเพื่อนนางกำลังอกหักร้องไห้ฟูมฟายจะเป็นจะตาย นางก็จะช่วยปลอบตัวเองกับเพื่อนๆ ได้แรงที่สุดก็จะประมาณไหนไหนเพื่อนหน่อย
นางก็จะพูดประมาณว่า เหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รัก ก็หาไม่สิโง่ ไม่มีการเผาพริกเผาเกลือแช่งตามราวีประชดทำร้ายตัวเองโดยเด็ดขาดและกับคนที่นางพูดดีด้วยแล้วต่อมสำนึกยังไม่ทำงาน นางก็จะบอกกับตัวเองประมาณว่าเก็บแรงด่าไว้แผ่เมตตาให้เธอดีกว่าธรรมะสวัสดีมากอะมึง ขนาดอยู่ในโหมดนางมารร้ายยังแอบมีธรรมะอะมึง แต่รู้ไหมว่าชะนีราศีเมถุนตุลและธนูนางเป็นพวกลายเงียบมีอาวุธความเย็นชา
ฮะแค่นี้ลายแล้วเหรอ
อย่าดูถูกความเย็นชาของนางเชียวนะมึง เพราะนางสามารถปรับโหมดความเย็นสูงสุด จนกลายเป็นความเย็นขั้วโลกเหนือ สามารถทำให้คนแข็งตายได้เลยนะเว้ย
ถ้านึกไม่ออกกูจะบอกให้ พวกนางจะมองคนคนนั้นเป็นอากาศ ไม่ใส่ใจไม่พูดคุยไม่ให้ค่าไม่ให้อภัยจนคนคนนั้นรู้สึกได้ว่าได้ถูกนางฆ่าตายไปจากชีวิตนางเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนถ้าคนนั้นโดนแบบนั้นไปแล้วไม่รู้สึกอะไรกูว่ามันคงได้ตายจริงๆหรอวะ
และปกติพวกนางเป็นคนดีสีสังคม เป็นเพื่อนที่โคตรน่ารัก เป็นแฟนที่โคตรทุ่มเท แต่ถ้าโดนเพื่อนหรือแฟนทรยศหักหลังเมื่อไหร่แล้วก็นางจะกลายเป็นเพชฌฆาตที่เลือดเย็นใครมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มราศีนี้จะลองพิสูจน์ก็ได้นะกูขอเตือนว่าอย่าเลยถ้าไม่ จริงๆราศีกลุ่มที่สองได้แก่ราศีสิงห์กันและพฤศจิกได้รับฉายาว่านางมารร้ายตัวแม่ที่แม่งร้ายยันเงาเฮ้ยอีแอนเราจัดอยู่ในกลุ่มราศีนี้ว่ะ
แน่นอนอยู่แล้วปะมึงนี่กลุ่มราศีนี้จะได้ความเป็นนางมารและอันดับหนึ่งไปครองเลยจ้า
สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
แม้จะเป็นราศีที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศแต่พวกนางก็ได้ขึ้นชื่อว่ารักครอบครัวรักเพื่อนพ้องชนะเลิศเช่นกันถ้าใครมารังแกครอบครัวหรือเพื่อนมึงรับรองเจอนางมาลายขย้ำแน่
คือชนีกลุ่มนี้เป็นนางมารร้ายที่ปากตรงกับใจมาก เวลาเกลียดใครแล้วจะให้ปากหวานใส่นางก็ไม่สามารถหรอกในฐานะที่กูกับอียอยเกิดในราศีกันที่อยู่ในกลุ่มนี้กูขอ confirm ย้ำๆรัวๆเลยจ้า
นอกจากนี้พวกนางไม่ชอบล้ำเส้นของใครและจะไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวของตัวเองด้วยถ้าเจอชนีราศีสิงห์กันและพฤศจิคิดอยากลองของล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวรับรองได้ไม่เกิน3 ครั้งจะถูกฟาดไม่เหลือซากด้วยเครื่องด่าที่ทรงอานุภาพ
สันในควายไม่สึกเรื่องจะตายมีสัตว์
อุ๊ยอีนี่ inner มาเต็มไม่ได้ด่ากูใช่ปะ นางพร้อมหลบมากค่ะหากฟาดด้วยคำพูดและยังไม่รู้สึกอาจจะเกิดเหตุการณ์ศัลยกรรมต้องยันหีสันดานไม่ดีต้องยันหน้า
มึงนี่ก็ inner ไม่แพ้กูเลยนะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะถึงพวกนางจะดูเหวี่ยงดูแรงแต่นางก็ไม่ชอบทำลายใครก่อนเวลานางจะเหวี่ยงจะแรงใส่กับคนที่สันดานชั่วสันนางก่อนนั่นแหละพวกนางถือคติที่ว่าใครดีมากูดีกลับใครร้ายมากูร้ายกลับไม่โกงอันนี้กูชอบบอกเลย
อันนี้กูก็ชอบค่ะ
มาถึงกลุ่มราศีที่3กันค่ะคือราศีพฤษภกรกฎและมีนเจ้าของฉายานางมารสันโดษอยู่ในโหมดวาจาเชื่อเฉือน
ราศีพฤษภสัญลักษณ์คือวัวกรกฎคือปูและมีนคือปลาเป็นกลุ่มสัตว์ที่เป็นมิตรต่อโลกมนุษย์แดกหญ้าแดกทรายแดกลูกไลไปวันๆแถมยังเป็นกลุ่มชนีที่รักสันโดษไม่ชอบความวุ่นวายมีความสามารถในการอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข ผู้หญิงที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวจัดอยู่ในกลุ่มราศีนี้สักส่วนใหญ่
ความเป็นนางมารร้ายของนางแม้อาจจะไม่ดูแรงแต่มีพลังงานบางอย่างแอบแฝงที่ทำให้คนกลัวที่หดหายนั่นก็เพราะว่าเวลาอยู่ในโหมดนางมารร้ายร่างกายของนางอาจจะดูนิ่งๆออก action น้อยก็จริงแต่มีลำแสงของความร้ายพุ่งออกมาจากดวงตาของนาง
ตายแล้วเป็นนางมารร้ายหรือผีตาไฟคะ ลำแสงพุ่งออกมาจากตาขนาดนั้นน่ะอุ้ย เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าชะนีกลุ่มนี้กำลังโกรธหรือไม่นางมารร้ายเข้าสิงหรือยังให้ดูที่ดวงตาค่ะเพราะถ้าไม่ดูที่ตาอีกคนที่โดนโกรธจนจะแทบโดนแดกหัวอยู่แล้วอ่ะอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่านางกำลังพิโรธโกรธแบบกูรู้ของกูอยู่คนเดียวอ่ะ
นับถือจากพวกนางเนาะขนาดโกรธอะยังโกรธแบบสันโดษไม่รบกวนชาวบ้านไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมมาก
ไม่ใช่แค่นั้นนะมึง หลายคนเวลามีเรื่องจะต้องมีพวกเป็นกองหนุนให้อุ่นใจหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าหมาหมู่อะแต่ชะนีราศีพฤษภกรกฎและมีนเวลามีเรื่องจะลุยเดี่ยวไปเลยจ้า
โคตรเท่เลยเวลานางจะลุยเดี่ยวโอกาสที่นางจะเอาร่างกายไปปะทะกับใครคือน้อยมากเพราะนางชอบฟาดด้วยฝีปากมากกว่ากำลังนางมีวาจาบาดคมเหมือนดาบอันน้ำพริกที่เชือดนิ่มๆแต่บาดแผลลึกและแสบมากบอกเลย
กูมีเพื่อนหนึ่งคน จัดอยู่ในกลุ่มชะนีราศีนี้แหละนางถูกเพื่อนคนหนึ่งยืมเงินไปแล้วไม่คืนนางจึงโพสต์ลอยๆว่าห้ามใครโทรมายืมเงินอีกนะแต่ถ้าเพื่อนชะนีคนเดิมยังหน้าด้าน inbox ไม่ยืมเงินก็คงคิดว่ากูไม่ได้โทรอ่ะกูแค่ inbox อ่ะ โดนนางฟาดด้วยประโยคเดียวสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์ว่าใครยืมเงิน inbox ไว้นะคะตามไปบล็อกที่เดียวเลยจ้ะ
เพื่อนคนนั้นคือมึงใช่ไหมแหมจำแม่นเลยนะ
ระดับกูไม่เคยยืมเงินเพื่อนเกินหนึ่งครั้งค่ะ
มึงก็สำนึกดีนะอีเพื่อนน้อย
เปล่ากูยืมเพื่อนคนละครั้งแล้วก็เปลี่ยนเพื่อนยืมไปเรื่อยๆ
อีดอก
ราศีกลุ่มสุดท้ายคือราศีเมษมังกรและกุมที่มากับฉายาว่านางมารร้ายไม่ใช่สันดานแต่สถานการณ์มันบังคับ
จุดเด่นของกลุ่มราศีนี้คือความใจอ่อนใจดีมีเมตตาถ้านั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนๆและขอทานเดินเข้ามาขอทานจะพุ่งตรงไปหานางก่อนใครเพราะนางมีออร่าความใจดีเปล่งประกายออกมาโดยไม่รู้ตัวเวลาเพื่อนๆมีปัญหาเดือดร้อนอะไร ชะนีกลุ่มนี้จะถูกนึกถึงเป็นคนแรกแต่เวลานางเดือดร้อนหรือต้องการขอความช่วยเหลือนางมักจะพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองซึ่งนางก็ไม่ได้ worry อะไรมากอะเนาะเพราะนางเป็นคนขี้เกรงใจคนและชอบพึ่งพาตัวเองมากกว่านั่นเอง
นอกจากพวกนางจะไม่ไหวจริงๆจึงยอมแบกหน้าอันบางๆไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นซึ่งเป็นการขอความช่วยเหลือแบบพี่นอกพี่เทาเกรงใจสุดๆหรือแม้แต่เวลาตัวเองเดือดร้อนใกล้จะอดตายอยู่แล้วนางก็จะทวงหนี้แบบอ่อนน้อมถ่อมตนกลัวลูกหนี้จะโกรธกูเลยอยากเป็นเพื่อนกับพวกมันจริงเลยมึง
ถามพวกมันก่อนว่ามันอยากเป็นเพื่อนกับมึงไหม
กูไม่อยากว่ะ ชะนีกลุ่มราศีเนี้ยเป็นนางมารร้ายตอนไหนวะ
ก็ตอนที่สุดความอดทนนี้ล่ะ จุดเด่นอีกอย่างของชะนีราศีตุลธนูและมังกร นอกจากจะจิตใจดีเวอร์แล้วแถมยังพูดจาดีไม่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจใคร และเวลาชมใครจะมีความสามารถในการพูดอวยจนคนนั้นไปลอยติดเพดานเลยแหละ
แต่เวลานางโกรธคำพูดนางจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ คือเปลี่ยนจากคนที่อมน้ำตาลไว้ทั้งโรงงาน เปลี่ยนเป็นอมหมาไว้ทั้งฟาร์มเลยอะมึง
นี่กูขอยกตัวอย่างให้ชัดๆกันเลยค่ะ
จัดไป
ถ้านางอยู่เฉยๆแล้วมีคนเอาเรื่องนางไปพูดนินทาเสียหายจนนางไม่ไหวจะทนพอเจอหน้านางจะเข้าไปสอนด้วยคำสอนที่เจ็บแสบทะลุมดลูกว่า แก เชื่อฉันถ้าแกเลิกตอแหลได้อ่ะโลกของแกจะสดใสมากอ่ะ
งั้นกูขอยกเคสนี้ต่อจากมึงเลยละกันอีแอน
ค่ะ
ถ้านางพยายามอดกลั้นอดทนแล้ว อีกฝ่ายยังจันไหลไม่เลิกนินทาใส่ร้ายคราวนี้หมาที่ปล่อยออกจากปากนางจะตัวใหญ่กว่าเดิม คือไม่แขวกกลับไม่ได้แปลว่าเกลียด มึงก็แค่จะเนียด กูไม่อยากตอบโต้
มึงเล่นใหญ่มากอีเพื่อนน้อยเหนื่อยไหมวะ
เหนื่อยสิคะ มึงล่ะเหนื่อยไหมคะอีเพื่อนแอน
เหนื่อยสิคะจัดเต็มได้ขนาดนี้งั้นเราสองคนไปพักเบรกกันก่อนนะคะ เราสองคนก็ระเบิดดวงหัวข้อราศีเกิดเปิดฉายานางมารร้ายครบทุกราศีแล้วนะคะซึ่งก็อยากจะบอกเพื่อนๆชะนีศรีสยามว่า มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะราศีไหนไม่มีใครสมบูรณ์แบบไม่มีใครดี 100% และไม่มีใครชั่ว 100% ค่ะ
ทุกคนมีดีมีชั่วปะปนกันไป มีความเป็นนางฟ้า มีความเป็นนางมารร้ายอยู่ในตัวคนเดียวกัน ใครรู้สึกว่าโลกนี้แม่งอยู่ยากขึ้นทุกวัน เจอแต่คนใส่ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่แปลกเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆแปลงร่างจากคนธรรมดาเป็นนางมารร้าย ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อปกป้องตัวมึงเอง
ถ้าเพื่อนๆเจอคนที่ดีขอให้ดีใส่กลับไปเก็บความนางมารร้ายเอาไว้แล้วแสดงภาพนางฟ้ากับคนคนนั้นเพียงแค่นี้โลกที่เคยอยู่ยากก็จะอยู่ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าชะนีสีสยามทั้งหลายชอบเรื่องเล่าระเบิดดวงของแฝดนรกคู่นี้ขอให้พวกมึงช่วยกระทืบไลค์กระหน่ำแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ
นิ้วของพวกมึงมีค่าต่อพวกกูสองตัวมากเก็บไว้แค่ขี้มูกแค่หูเท่านั้นกูกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ค่ะ
โอ้ยเป็นยี่อะไร
อะไรมึงอีสัตว์ตะคริวกินขาเหี้ย โอ้โห
มาโอ้ยดอก
โอ้ย ตายแล้วไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไปช่วยกูหน่อย
ขอให้นิ้วชี้ของพวกมึงทุกคนร่วมสร้างปรากฏการณ์การทำนายดวงในรูปแบบการเล่าดวงครั้งแรกของโลก ให้ดังกึกก้องกัมปนาททั่วจักรวาลยันสามโลก
ใครไม่ดู ขอแช่งให้ไข่ฝ่อหอยเข็มบอกเลย และเพื่อนๆคนไหน อยากให้เราระเบิดดวงเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าหัวข้อแซ่บโดนใจ เราคู่แฝดนรกจัดให้แน่นอนสำหรับวันนี้เรื่องเล่าระเบิดดวง ขอลาเพื่อนๆชนีศรีสยามไปก่อนนะคะ เรื่องเล่าระเบิดดวง สวัสดีค่ะ